ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงจะคุ้นหูคุ้นตากับบริษัทของ Star Money บางทีเราไปเดินตลาดนัดอยู่ตามหัวมุมที่มีคนเยอะๆเราก็ไปเจอเขาเรียกว่าสาขาเงินกู้ที่มีชื่อว่า Star Money ใช่ไหมครับแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันกู้เงินได้จริงไหมบริการด้านในมันมีอะไรบ้างนะแล้วก็ที่คนสนใจมากที่สุดเนี่ยคิดว่าเป็นสินเชื่อประเภท Nano Finance ที่ไม่ต้องใช้เอกสารที่เป็นแบบหลักทรัพย์นะเอามาค้ำประกันไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนนะเพียงแค่คุณมีเงื่อนไขตามที่เขากำหนดไว้นะมีข้อมูลคร่าวๆของเราเนี่ยคุณก็สามารถยื่นกู้ได้นะอันนี้คือความน่าสนใจแล้วในบริการของเขาต่างๆเนี่ยถ้าเราจะกู้จริงๆเนี่ยมันต้องไปทำยังไงตรงไหนวันนี้ผมได้เช็คข้อมูลมาให้คุณอย่างเรียบร้อยพร้อมกับวิธีการยื่นเรื่องด้วยซึ่งการยื่นเรื่องของเขาเนี่ยถึงแม้ระบบบนโลกออนไลน์จะมีช่องทางให้ติดต่อหรือว่ามีช่องทางให้เราเนี่ยลองส่งประวัติข้อมูลของเราไปตรวจสอบได้ก่อนก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะกู้จริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องเดินทางไปที่สาขาโอเคไหมอ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยมั่นใจว่าจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับพยายามอย่าไปลิงก์มั่วๆให้เข้ามาในเว็บไซต์ของธนาคารประเทศไทยซึ่งผมก็เข้ามานะครับแล้วพิมพ์ไปว่า Star แค่นี้ก็ขึ้นเลยนะกดค้นหาจะพบว่า Star Money เนี่ยคือหนึ่งในผู้ให้บริการที่มีการจดทะเบียนกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะซึ่งรายชื่อก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ Star Money นะมีทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็มีในส่วนของเว็บไซต์เงินกู้นะครับแนะนำว่าให้เช็คในเว็บไซต์นะฮะแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันดาวน์โหลดแล้วมันก็จะช่วยได้เรื่องของการเช็คสถานะต่างๆแค่นั้นเองนะครับส่วนการยื่นกู้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่ได้จบที่แอปพลิเคชันนะครับผมพอเข้ามาปั๊บเนี่ยนี่คือเว็บไซต์ของเขาและถ้าเกิดว่าคุณจะดูในข้อมูลอื่นๆเนี่ยนะครับผมมันสามารถดูได้นะครับซึ่งในส่วนของบริการเขาก็จะมีทั้งแบบประเภทที่เอารถยนต์มาเข้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินหรือจะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีการโคกับทางเครื่องใช้ไฟฟ้านะคุณก็สามารถจะไปเงินสดหรือเงินผ่อนก็ได้นะครับโดยใช้บริการของทาง Star Money หรือแม้กระทั่งธุรกิจเกี่ยวกับประกันภัย Star Money ก็ทำเช่นกันเนาะโอเคครับผมก็จะเข้าประมาณนี้แต่ว่ามาดูเกี่ยวกับเรื่องของ Finance กันหน่อยดีกว่าคือถ้าจะเปรียบเทียบ Star Money ว่าเอ๊ะมันคล้ายๆกับสินเชื่อประเภทไหนครับอาจารย์ก็คงจะเทียบประมาณว่าเป็นสินเชื่อที่คล้ายๆกับทางเมืองไทยแคปิตอลหรือเงินติดล้ออะไรประมาณนี้คือคล้ายๆกันคล้ายๆประมาณนั้น feeling เดียวกันนะครับผมแต่ว่ามันมันคนละบริษัทกันนะครับอ่ะลองดูแบบนี้ครับในส่วนของสินเชื่อที่เป็นพวกประเภทอ่ะดูตรงไฟแนนซ์ก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปนาโนนะครับดูนิดนึงให้ให้ทราบรายละเอียดคร่าวๆถ้าเป็นคนที่จะเอาพวกรถพวกอะไรมาเข้าเนี่ยมันจะกู้ได้ง่ายกว่าครับคุณผู้ชมนะก็จะใช้เอกสารคือบัตรประชาชนตัวจริงทะเบียนบ้านตัวจริงนะเล่มทะเบียนรถแล้วก็รถที่ต้องการเข้ากับไฟแนนซ์นะครับอายุและคุณสมบัติครับจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะต้องเป็นคนไทยถือสัญชาติไทยเท่านั้นครับพักอาศัยที่อยู่ในปัจจุบันนะไม่น้อยกว่าหกเดือนครับมีรายได้ผ่านบัญชีธนาคารก็ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็พยายามเอาเงินเข้าธนาคารเพื่อหมุนเป็น statement แล้วกันนะครับจะช่วยให้คุณนะกู้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะแต่เรื่องของเรื่องก็คือในการที่เราจะใช้สินเชื่อที่เอารถเข้าไปเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก ยี่สิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็เฉลี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งสอง ต่อเดือนก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับคนที่อัตราดอกเบี้ยพิเศษพิเศษนะแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นอ่ะการคิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะอยู่ที่คนไปยื่นอีกทีว่าคุณจะโดนเท่าไหร่นะครับแต่เรทอ่ะมันจะประมาณนี้แต่เชื่อว่าหลายคนน่ะอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับสินเชื่อประเภทพวกที่เป็นใช้ไฟแนนซ์ใช้รถเข้าเพราะว่าถ้าเกิดใช้รถเข้าเนี่ยหลายคนอาจจะมีในใจอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ที่เป็นประเภทนาโนไฟแนนซ์เนี่ยอ่ะคุณลองดูนี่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 นะผมเคลียร์เตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับก็คือในส่วนของค้าขายเกษตรกรหรือว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณมายื่นสมัครได้โดยที่เขาเคลมว่าไม่ต้องใช้สลิปนะครับคือมันไม่จำเป็นต้องใช้สลิปก็ได้นะครับสตาร์มันนี่เนี่ยแล้วให้วงเงินสูงสุดคือ สามหมื่น บาทผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดเดี๋ยวผมขอดูอัตราดอกเบี้ยนิดนึงนะว่ามีหรือเปล่านะครับคือดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้แจ้งไว้ในนี้แต่ถ้าเป็นประเภทนาโนไฟแนนซ์เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับคุณผู้ชมอาจจะอยู่ที่สามสิบกว่าๆเลยนะสามสิบหกหรือสามสิบแปดเลยประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ถ้าที่แน่ๆคือถ้าเกิดว่าคุณไปยื่นกู้เนี่ยก็ลองถามอัตราดอกเบี้ยเขาให้ดีๆนะครับสามสิบกว่านี่ถือว่าหนักไหมก็หนักมากอยู่สำหรับคนที่ต้องการกู้โดยที่ไม่ใช้พวกหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงเขาก็เลยแบบเรียกอัตราดอกเบี้ยที่สูงเช่นกันนะครับแต่สูงในที่นี้เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะหลายคนแบบคิดในใจว่าเฮ้ยอาจารย์ที่เขาออกข่าวกันเนี่ยนอกระบบร้อยละยี่เนี่ยมันมันยังโดนเลยอะแล้วแล้วสามสิบกว่าเนี่ยมันไม่โดนเหรอเหมือนที่เขาทำกันเนี่ยคือไอ้คำว่าร้อยละยี่ของคนที่เขามาปล่อยดอกแบบโหดเนี่ยเขาร้อยละยี่ต่อวันนะนะส่วนที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะสามสิบหกนะสมมติว่ามันสามสิบหกเนี่ยมันสามสิบหกต่อปีนะฮะไม่ใช่ต่อวันนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะหลายคนจะได้เข้าใจเนาะซึ่งต่อปีเนี่ยสามสิบกว่าดอกก็แพงใช้ได้อยู่นะครับทีเนี้ยถ้าดูแบบผิวเผินบนเว็บไซต์เนี่ยหลายคนก็จะดูแล้วว่ามันแบบอาจารย์งั้นฉันก็กู้ได้สิทุกคนก็ยื่นสมัครได้ใช่ไหมนะครับผมได้ไปหาข้อมูลลึกๆมากกว่านี้อีกนะครับก็คือคนที่จะกู้สินเชื่อเนี่ยถ้าเป็นพวกประเภทไฟแนนซ์เนี่ยลูกค้าใหม่มาได้เลยมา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 ยื่นสมัครปั๊บเนี่ยทุกอย่างเงื่อนไขผ่านผ่านกันรับตังค์อยู่ที่ราคาเท่าที่เราประเมินรถอะส่วนใหญ่รถต่างๆเนี่ยเขาจะไม่รับอายุเกินสิบห้าปีขึ้นไปเนาะก็จะประมาณนี้แต่ถ้าคุณจะกู้เงินที่เป็นประเภทนาโนไฟแนนซ์หรือเป็นประเภทที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือไม่ต้องใช้พวกสลงสลิปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมคุณจะกู้ได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องเป็นลูกค้าเก่าของ Star Money พอคุณเป็นลูกค้าเก่าของ Star Money เนี่ยนะครับคุณเคยไปกู้เกี่ยวพวกไฟแนนซ์ไฟแนนซ์มาใช่ไหมคุณก็ส่งทุกอย่างเรียบร้อยดีปิดจบปุ๊บปั๊บปั๊บคุณยื่นสมัครได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้าชั้นดีของเขาคุณจะสามารถกู้สินเชื่อประเภทนาโนไฟแนนซ์ได้นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะซึ่ง trick แล้วก็วิธีการแล้วก็เทคนิคนะครับเวลาผมใช้ตอนที่สมัยผมยังไม่ค่อยมีเงินนะนะผมก็จะเอาเหมือนกับว่าเอารถเนี่ยมาเข้าวงเงินไม่ต้องเยอะวงเงินนิดหน่อยให้พอแบบผ่อนได้อะไรได้ปั๊บพอรถเนี่ยเรียบร้อยปั๊บใช่ไหมเออเวลาผมจะกู้เนี่ยรอบหลังก็คือผมก็เป็นสมาชิกเขาแล้วผมก็ไปกู้ตัวเป็นนาโนเลยแบบนั้นก็จะสะดวกเหมือนกันนะก็มีประวัติเป็นลูกค้าเก่าเหมือนกันแต่แต่เอาเข้าจริงแล้วก็ไม่แนะนำเพราะว่านาโนดอกเบี้ยสูงนะครับสามามสิบ กว่าเลยรถยังแค่ยี่สิบสี่เห็นไหมถ้ามีหลักทรัพย์เราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเอารถเข้าดอกถูกกว่าโอกาสผ่านเยอะกว่าแต่ถ้าซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ยนะครับกลัวไม่อยากจะเอารถไปเกี่ยวข้องคุณเป็นลูกค้าเก่าเสร็จปั๊บคุณปิดรถจบปั๊บเนี่ยแล้วคุณก็ไปกู้เป็นประเภทนาโนไฟแนนซ์ให้ได้คุณจะต้องรับภาระเกี่ยวเรื่องดอกเบี้ยนิดนึงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะอ่ะโอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบริการของเขาเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ให้บริการแบบถูกกฎหมายนะครับเขาจะไม่หลอกเอาข้อมูลของคุณเนี่ยไปทำธุรกรรมที่มันไม่ดีไม่ร้ายนะฮะและที่สำคัญก็คือให้คุณกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวมันจะได้มีอนาคตที่สดใสรอข้างหน้ากู้มาหนักเกินคืนไม่ไหวเนี่ยอนาคตมืดมัวนะครับคุณผู้ชมมันเครียดนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคให้ข้อมูลแบบจัดเต็มแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับขวัญใจชาวบ้านนะครับผมเดี๋ยวจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินมาฝากด้วยใครเดือดร้อนเยอะหาเงินไม่ทันนะจะไปกู้เงินอะไรต่างๆก็คิดดีๆพอคุณพอจะลืมตาอ้าปากได้พอพอจะหายใจคล่องแล้วเนี่ยอย่าลืมมาหาช่องทางการทำเงินด้วยโอเคนะครับผมสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกคนครับ